ครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมพิธีเปิดการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ สู้ภัยแล้งปีพ.ศ. 2564 นะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ครับเราก็มีเครื่องของกองทัพบกนะครับที่มาร่วมในพิธีเปิด การปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งปี 2564 นะครับ มีเฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวง เบล 407 นะครับ มีเครื่องคาราแวน ชาลี 208 นะครับ มีเครื่อง คิงแอร์ สองลำนะครับมาจอด เพื่อที่จะทำพิธีเปิดนะครับ แล้วก็มีกาซ่าสองลำนะครับ ครับพิธีเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งประจำปี 2564 นะครับณโรงเก็บเครื่องบิน 7 สนามบินนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
โดยมี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นประธานในพิธี
ครับพิธีเปิดการปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้ง ประจำปี 2564 นั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 พิธีนะครับ พิธี แรกก็คือพิธีสงฆ์นะครับ หลังจากพิธีสงฆ์เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีปล่อยคาราวานเครื่องบิน ฝนหลวงนะครับ โดย ท่านประธานนะครับจะตรวจแถวชุดปฏิบัติการฝนหลวงทั้ง 10 ชุดเลยนะครับ และก็คล้องพวงมาลัยให้กับนักบินที่ไปประจำการณศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดปฏิบัติการ ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร 8 ชุดนะครับ มีทั้งเครื่องบินและก็เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เป็นชุดปฏิบัติการฝนหลวงของกองทัพบกอีก 1 ชุด ชุดปฏิบัติการฝนหลวงกองทัพอากาศอีก 1 ชุดนะครับ ครับตอนนี้ก็ชุดนักบินช่างเจ้าหน้าที่สื่อสารนะครับ ก็กำลังเตรียมที่จะเข้าแถวเพื่อที่จะเดินไปตามจุด ที่ยืนนะครับที่หน้าเครื่อง ที่จะทำพิธีในการ ปล่อยคาราวานเครื่องบินนะครับ เพื่อที่จะออกไปปฏิบัติการฝนหลวง สู้ภัยแล้งนะครับ ประจำปีพ.ศ. 2564 นะครับ
แอร์นะครับเครื่องบินชนิดนี้เป็นเครื่องบินที่ใช้ ในการวิจัยและพัฒนามีดเห็ดนะครับนั่นหมายความว่าเป็นมีดทรัพย์สินข้างในของอาชีพนะครับ และผู้ที่ได้รับการคล้องอะไรจากท่านประธานในพิธีนะครับ พันเอกสุรพลไพศาลนะครับเป็นผู้แทนของเรานะครับ นั่นก็คือส่วนของ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนล่างจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สำหรับท่านผู้บริหารนะครับแล้วขอไปเรียนเชิญ
และผู้แทนนักบินของเรานะคะร้อยเอกมนสุทัศน์ ณ อยุธยานะคะ เป็นผู้แทนของนักบินและเจ้าหน้าที่นะคะที่จะไปออกปฏิบัติการในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะโดยจะมีการตั้งหน่วยอยู่ที่สนามบินกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานีนะคะแล้วก็จะมีการตั้งหน่วยเติมสามฝนหลวง
นครสวรรค์นะครับ ท่านสสสัญญานิสุพรรณนะครับ
ประธานจะคล้อง มาลัยนะคะให้กับเครื่องบินคาราแวนนะคะ ซึ่งสำหรับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนี้นะคะจะมีเครื่องบินคาราแวนไปประจำการอยู่จำนวน2ลำด้วยกันค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีนะครับขอได้
หน่วยบิน
การเข้าแถวนะครับสองข้างเวที
หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับ
เพื่อที่จะถ่ายรูปมาสวยงามนะ
บุรีรัมย์
วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับพอได้อยู่เราได้ร่มของทางโรงเก็บเครื่องบินอยู่นะครับ
ตะวันออกจังหวัดระยองครับ
ผู้แทนเป็นพันตรีสุเมธพุ่มแสง ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้
พันครับตำแหน่งนักบินอยู่ประจำศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
กองจาก
3ครับ
370ปฏิบัติ
เดี๋ยวนะ
การเข้าถึงตรงนี้ก็ แถวนะครับ จะเป็นผู้บริหารที่
หน่วยบินเฮลิคอปเตอร์จัดประจำศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ตัวเดียว เครื่องเราไม่พอ ใช่ครับเครื่องเราไม่พอ นักบิน มี เพราะว่าเรา
เอกสมจิตสมชีพและเจ้าหน้าที่เป็นตัวแทนปฏิบัติการฝนหลวงกองทัพบกครับ
แต่เครื่องบิน มีเพราะว่าผมเอง
ครับตอนนี้ก็เป็นพิธีปล่อยคาราวานเครื่องบินฝนหลวงนะครับ โดยนายศิริรัตน์ ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวต้อนรับ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประธานในพิธี นางสาวมนัญญา ชัยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประภัตร โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หลังจากนั้น นายสุรศรี กิติมณฑล อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กล่าวรายงาน ประธานในพิธีกล่าวเปิดและให้ขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ และทำพิธีปล่อยคาราวานเครื่องบินฝนหลวงออกไปปฏิบัติงาน
3 2 1 ค่ะ ค่ะพิธีเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งนะคะ ประจำปี 2564 ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับตอนนี้เครื่องบินฝนหลวง
เครื่องบินคาราแวนนะคะสองลำแรกนี้จะไปประจำการที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดระยองค่ะ
ครับผมพี่น้องสื่อมวลชนเชิญบันทึกภาพได้เลยนะครับ และพี่น้องสื่อมวลชนเชิญบันทึกภาพได้เลยนะครับ และอีกชุดหนึ่งครับ จะเป็นเครื่องบินคาซ่า สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมพิธีเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งปีพ.ศ. 2564 นะครับ ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรที่สนามบินนครสวรรค์ในวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ